การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาดอีก ห้า เดือนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยฟื้นตัว ชี้จีนส่งสัญญาณบวกแล้วยื่นขอกลับบินเข้าไทยอีกครั้งหนึ่ง พร้อมเร่งโมเดลซ่อมสร้างปลุกท่องเที่ยวภายในประเทศ ย้ำ ททท.ทำงานเต็มที่ไม่ทิ้งผู้ประกอบการ นายยุทธศักดิ์สุขสอน ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ครั้งนี้ถึงเป็นมหาวิกฤตอย่างแท้จริงทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวหดหายจากวันละหลายหมื่นคนหรือ แปดถึงเก้า แสนคนต่อเดือนเมื่อช่วงต้นปี เหลือเพียงหลักร้อยคนเท่านั้นที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยในแต่ละวัน ซึ่งคงจะต้องรอการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวในตลาดหลักสำคัญสำหรับการฟื้นฟูร่วมด้วย อย่างไรก็ตามททท.ประเมินว่าสำหรับประเทศไทยนั้นคาดว่าจะใช้เวลาฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างน้อยอีกประมาณ ห้า เดือนนับจากวันนี้เป็นต้นไป แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญบางท่านประเมินยาวนานถึง สิบแปด เดือนก็ตาม ซึ่งกรณีนี้น่าจะเป็นกรณีที่ไม่สามารถค้นหาวัคซีนในการป้องกันโรคได้ นายยุทธศักดิ์ยังกล่าวต่ออีกว่าต้องยอมรับว่าในช่วงก่อนหน้านี้การท่องเที่ยวทำรายได้ให้กับประเทศไทยมาก ช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่มีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก แต่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะช่วยอย่างเต็มที่เริ่มจากการช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งรายใหญ่และย่อย และเป็นผู้ประสานงานเพื่อดูแลให้ผู้ประกอบการเข้าถึงมาตรการเยียวยาของรัฐได้อีก โดยในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองได้ทำการปรับแนวทางการทำงานใหม่ตามแนวทางการบริหารงานของรัฐบาล โดยโฟกัสใน สาม เรื่องหลักๆได้แก่ หนึ่ง ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบตั้งแต่ผู้ประกอบการกลุ่มเปราะบางในห่วงโซ่อุปทานรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ยังตกค้างอยู่ สอง เตรียมพร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมื่อสถานการณ์กลับมาปกติ และ สาม สนับสนุนรัฐบาลในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ นายยุทธศักดิ์ยังกล่าวต่อนะครับ อะไรที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยช่วยได้ก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เนื่องจากโควิด สิบเก้า เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต รวมกันกับภัยแล้งและความถดถอยทางเศรษฐกิจ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะไม่ทิ้งผู้ประกอบการและจะช่วยให้เดินไปได้ด้วยกันต่อไป นายยุทธศักดิ์กล่าว ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยครับ ส่วนใครที่ติดตามทางเพจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆทาง UpFuture ได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ